อ่ะ มา อันนี้น้าข่อยเฮ็ดเนาะพี่น้อง อุจัดใส่อันนี้กล่องมาให้ยังไง มาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ป๊าด อุ้ยหอม หอมซอยพี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตก ให้เบิ่งใกล้ๆ หมู่เจ้า ป๊าด <laughs> อ่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี เบิ่งความนัว พริกซอย ถั่ว แล้วน้ำยำคือดีมาก อื้อหือ หลายข่อยอยู่ไส เดี๋ยวจะไปล้างรถหมู่เจ้า ภารกิจลัดโตพี่น้อง อื้อหือ ครับพี่น้อง ดีค่ะ สวัสดีครับ กินเป็นตาแซ่บแท้ครับ กินนำได้บ่ ได้ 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 พี่น้องมาเด้อ ขอบคุณดอกกุหลาบหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อหมู่เจ้า กินหยังเนาะ ครูเพิ่งเข้ามาเบิ่ง อัน กินยำปลาดุกฟูครับ อันน้าเฮ็ดมาส่ง พี่โมสวัสดีครับ <laughs> น่ากินแท้ แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีอันนี้ และพริกซอยเต็มที่อ่ะหมู่เจ้า กินอันเม็ดเดียวคือรู้เรื่องนะครับเนาะ พี่โมน้องเพิ่งอันอัดอันคลิปอันเสื้อเสร็จ สวัสดีครับ แม่ครูชอบดูบักหล่า แม่เพิ่งมา สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ คุณครูอยู่ไหนครับ คุณครูอยู่อันบ้านวังข่าลูก คุณครูอยู่บ้านวังข่านะครับเนาะ อยู่โนนสมบูรณ์คือหนูนั่นแหละ ครู ผมขอสองนิ้ว ขอสองนิ้วอย่างงี้จังสี่บ่ ครูเต้นอยู่บ้านครับพี่น้อง ครูออเจ้ามีแฟนยัง ให้มีก็มีพี่น้อง โอ้โห จี๊ดจ๊าดมากเลย แซ่บสุดยอดหมู่เจ้า เรียบ อื้อหือ ครูออดเต้นให้ดูหน่อย